เธอรู้ไหมสถานการณ์ตอนนี้มันแย่มากเลยนะ
ผมก็รู้ ผมก็เครียดเหมือนกัน ผมขอคุยกับครอบครัวแป๊บนะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
จานบาดมือค่ะ
คุณรีบไปทำแผลไป ตรงนี้เดี๋ยวผมจัดการเอง
ขอบคุณมากเลยค่ะเท่าแก่
นานุต่างดาวเดย์ ต่อให้มีเงินในขนาดนา แท้พร้อมมอสอ
ขอโทษนะครับคุณผู้หญิง
มีอะไรเหรอคะ
คุณผู้ชายคนนี้เขาบอกว่า
บอกว่าอะไร พูดดีๆนะแกอะ
ก็บอกว่า ต่อให้คุณผู้หญิงคนเนี้ยจะร่างกายไม่ดียังไง แต่บ้านคุณรวยไง แต่งงานไปก็ไม่เสียหายหรอกครับ
คุณพูดอะไรของคุณน่ะ คุณพูดแบบเนี้ย รู้ไหมผมแจ้งผู้จัดการร้านได้เลยนะ
ฉันไม่คิดเลยนะว่าคุณจะเป็นคนแบบเนี้ยรีบไสหัวออกไปก่อนที่ฉันจะเอาเรื่องคุณ
อย่างเธอนี่นะ ฉันจะกลัวเหรอ
ฉันว่าคุณรีบไสหัวออกไปก่อนเถอะก่อนที่บริการฉันจะมา
มีบริการด้วยเหรอวะ เออ ได้ ฝากไว้ก่อนนะมึงอ่ะ
เออคุณขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
อ้าวแป๊บนึงนะคะ นี่นามบัตรฉันค่ะ ถ้าคนเมื่อกี้กลับมาหาเรื่องอีกอ่ะให้ติดต่อมาที่ฉันได้เลยนะคะ
ได้เลยครับ
เออห้องหนึ่งหนึ่งสองอยู่ไหนเหรอคะ พอดีฉันไม่ได้มานัดบอร์ดอย่างเดียวค่ะ ฉันมีนัดอื่นด้วย
อ๋อ ห้องหนึ่งหนึ่งสองทางนี้เลยครับ เดี๋ยวผมนำทางให้ ห้องนี้เลยครับ ถ้าขาดเหลืออะไรเนี่ย บอกผมได้เลยนะครับ
ได้เลยค่ะ
เฮ้ยนั่นมันชัยไม่ใช่เหรอ
อ้าว เฮ้ย มาได้ไงกันอ่ะ
อ้าวชัยทำงานอยู่ที่นี่เหรอ
อืม ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวนะเพื่อนนัดกินข้าวกันทั้งทีอ่ะทำไมไม่เรียกไอ้ชัยมาด้วยวะ เฮ้ยชัยมานั่งก่อนนี่มา
เฮ้ย ไม่เป็นไร ฉันมีงานต้องทำต่ออ่ะ
อืมทำงงทำงานอะไรวะนี่มานั่งก่อนมานั่งมา
เพื่อนเก่าอ่ะไม่เจอกันตั้งนานเดี๋ยวคุยกันไปก่อนนะเราต้องไปทำธุระก่อนเดี๋ยวเรารีบมา
รีบไปรีบมานะ
เฮ้ยเนี่ยเฟิร์นเขาก็มาด้วยไม่อยากคุยกันหน่อยเหรอ เนี่ยสมัยมหาลัยที่พวกแกคบกันเนี่ยก็ออกจะดังไม่ใช่เหรอวะ
พอเหอะ เรื่องมันก็ผ่านมานานมากแล้วนะ
อืมมันก็เป็นแค่เรื่องเก่าอะนะ เฟิร์นเขาก็ได้ดิบได้ดี มีแฟนเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่เลยนะ
<coughs> ขอโทษนะครับนี่พวกคุณพูดถึงผมอยู่หรือเปล่าครับ พอดีว่าบริษัทผมก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นหรอกครับ
มีท่านมาพอดีเลยครับผมเชิญทางนี้เลยครับนี่ครับผม
คนบางคนน่ะไม่ได้ถูกเชิญมาแต่ก็ยังมานั่งบนโต๊ะนี้นะครับ
อ๋อท่านครับใช้เนี่ยเขาเป็นพนักงานของร้านนี้นะครับ
พูดอีกก็ถูกอีกอะ ร้านนี้ก็ร้านดังร้านใหญ่ คนอย่างไอ้ชัยอะ ไม่มีโอกาสมานั่งที่นี่หรอก นอกจากว่าจะเป็นพนักงานที่นี่อะ <laughs> เฟิร์นเธอรู้ไหมว่าเธอโชคดีมากนะที่ไม่ต้องไปใช้ชีวิตกับคนแบบเนี้ยอยู่กับฉันอะสุขสบายกว่าตั้งเยอะ
พอแล้ว ไม่ต้องพูดแล้ว
นี่เธอไว้หน้ามันเหรอรู้ไหมเสื้อที่เธอใส่อะแล้วก็กระเป๋าที่เธอใช้อะใครเป็นคนซื้อให้แล้วเข้าใจสถานะของตัวเองด้วยนะ
ใจเย็นก่อนครับท่านเนี่ยคนก็มาครบกันแล้ว เรียกพนักงานมาเสิร์ฟดีกว่าครับ
จะเสียเวลาเรียกพนักงานทำไม เราก็มีพนักงานอยู่บนโต๊ะเราเนี่ยตั้งคนหนึ่ง
เออจริงด้วยครับท่าน ผมก็ลืมไปเลย
คุณพนักงานครับ ช่วยเสิร์ฟน้ำให้ผมด้วยนะครับ คุณอย่าคิดนะว่าคุณมานั่งโต๊ะเดียวพวกผมแล้วจะไม่ใช่พนักงานคนหนึ่งเชื่อไหมผมสามารถแจ้งทางร้านได้เลย
ได้ครับ
นี่แกยังอะไรอาวรณ์เธออยู่เหรอ เฟิร์นอ่ะเป็นผู้หญิงของฉันละ คนอย่างแกมีผู้หญิงคนไหนเขาสนใจหรอ
ใครบอกไม่มีฉันนี่ไง นี่มางานเลี้ยงรุ่นทำไมไม่เห็นบอกฉันเลยอะ
เธอเป็นใครอ่ะ
เอาล่ะ ฉันขอแนะนำตัวเลยแล้วกันนะฉันชื่อยาหยีเป็นแฟนของชัยอะ เออถ้าไม่รู้จักอะก็ไป search ดูได้นะ
นี่ คุณหมายความว่า
เมื่อกี้คุณช่วยฉันไว้อะครั้งนี้ฉันก็เลยช่วยคุณบ้าง
เฮ้ย นี่มันเจ้าของบริษัทใหญ่ เค บี บี นี่
ไม่น่าถึงมากล้าปีกกล้าขาแข็งกับผม ที่แท้เกาะผู้หญิงกินนี่
ตลกดีนะมางานเลี้ยงรุ่นทั้งทีอะทำไมกินแต่น้ำเก๊กฮวยทำไมไม่สั่งไวน์ดีๆกินอะเสียดายเงินเหรอ เงินที่หามาได้อะก็หัดใช้บ้างนะ
นี่เธอหมายความว่าไงแล้วแกเอาผู้หญิงที่ไหนมามาดูถูกพวกเราเอง คือ
ถึงจะโดนฉันดูถูกหรือบูลลี่อ่ะก็ถือว่าเป็นบุญของนายนะอีกอย่างอ่ะนายไม่กล้าทำอะไรฉันหรอก
คุณคิดว่าผมไม่กล้าทำอะไรคุณเหรอ
คุณจะทำอะไรอ่ะ อย่าคิดไปแต่จะทำร้ายเธอนะ
แกเป็นแค่พนักงานคิดว่าจะมาต่อยลูกค้าเหรอ เฮ้ยผู้จัดการร้านอยู่ไหนเรียกมาดิ
พอเหอะอย่าทำให้ใช้ต้องลำบากใจเลย
เนี่ยเงินที่เธอใช้อยู่ทุกวันเนี่ยก็เงินฉัน เธอยังกล้ามาออกรับแทนผู้ชายคนนี้อีกเหรอ
คุณเป็นผู้ชายภาษาอะไรอ่ะกล้าตบผู้หญิงเหรอ
นี่แกกล้าสะบัดมือฉันเหรอเรียกผู้จัดการมาดิผู้จัดการไปอยู่ไหน
ไม่ต้องเรียกผู้จัดการร้านแล้ว ผมนี่แหละเจ้าของร้าน
มึงนี่นะเจ้าของร้าน
เสียงดังอะไรกันเนี่ย เอ้าเท่าแก่ครับ
เฮ้ยไอ้ชัยแกเป็นเจ้าของร้านเหรอเนี่ย แกนี่ก็จริงๆเลยนะเป็นเจ้าของร้านใหญ่โตมาทำตัวเป็นพนักงานอยู่ได้ ทำแบบเนี้ยเนี่ยใครเขาก็เข้าใจผิดอ่ะ เฮ้ยผู้จัดการรีบเอาอาหารมาเสิร์ฟเลยครับ พวกผมเนี่ยเป็นเพื่อนสมัยเรียนเจ้าของร้านเลยนะ
เดี๋ยวนะครับ ผมเป็นเพื่อนสมัยเรียนพวกคุณแล้วเหรอ
เออใช่จะให้หมายความว่าไงวะ
ก็หมายความว่า ก่อนที่รปภจะมาเนี่ย พวกคุณ คุณ แล้วก็คุณ ออกไปจากร้านผมก่อนดีกว่า
เฮ้ยใจเย็นดิมีอะไรค่อยๆคุยกัน
ผู้จัดการครับ แจ้งรปภทีครับ ว่ามีคนมาสร้างความวุ่นวายภายในร้าน
ได้เลยครับเท่าแก่
นี่เอาแบบนี้จริงเหรอกูไม่อยู่ละ
ถือว่าแกแน่นะ
ใช้เมื่อกี้ฉันขอบคุณมากนะที่ช่วยเหลือฉันอะ เมื่อก่อนฉันผิดเองแหละฉันขอโทษนะ เราสามารถกลับมา
คุณครับ ก่อนจะพูดอะไรเนี่ย เกรงใจแฟนผมด้วยนะครับ ไม่งั้นคุณจะทำให้แฟนผมเนี่ย เข้าใจผมผิดได้ พวกเรามีเรื่องต้องทำต่อ ขอตัวนะครับ
เออขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วยเหลือฉันอะ
ผมต่างหากที่ต้องขอบคุณที่คุณเข้ามาช่วยผมไว้อะ
เอองั้นฉันไปก่อนนะ
เฮ้ย เดี๋ยวคุณ แล้วผมจะติดต่อคุณยังไงอะ
ไม่ใช่ว่าฉันให้คุณไปแล้วเหรอคะ